ตัวที่ทำสัญญาณที่จะเตือนนะคะว่า self-esteem ต่ำเนี่ยอันที่หนึ่งลองเช็คสิว่าเรารู้สึกแบบยินดีกับคนคนนี้ไหมในชีวิตเนี่ยแบบเหมือนกับว่าเวลามีเรื่องอะไรดีๆหรือเรารู้สึกเฉยๆแล้วธรรมดาเราไม่รู้สึกว่าตัวเราแบบ มีดีมีเด่นอะไรรู้สึก ก็งั้นๆน่ะ อันนี้หรือเปล่าถ้าเรามีความรู้สึกอย่างนี้อยู่นะคะมันเหมือนกับเราเริ่มจะไม่ค่อยเห็นค่าตัวเองแล้วดังนั้นต้องรีบกลับมาโฟกัสคนคนนี้นะคะเวิร์กช็อปที่ครูว่า work มากก็คือไปดึงลิ้นชักความภาคภูมิใจของคุณออกมาซะ กลับไปดูเลยค่ะมันจะมีความภาคภูมิใจในวัยเด็กอะที่คุณทำได้บางทีมันเป็นเรื่องเล็กน้อยไปแล้วในวันนี้นะที่คุณเห็นตัวเองแต่ว่าวันนั้นนะคุณภาคภูมิใจในตัวเองแค่ไหนกลับไปดึงลิ้นชักนั้นนะคะอันที่สองเลยคือคุณรู้สึกหรือเปล่าว่าคนคนนี้คู่ควรกับความรักดีๆกับโอกาสดีในชีวิตกับลูกค้าดีๆในชีวิตหรือกับการที่จะได้เจอผู้คนกัลยาณมิตรดีๆสังคมดีๆของคุณน่ะ หรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรหรือเปล่านะคะถ้าเกิดใครที่ยังไม่เชื่อตัวเองคู่ควรจงทำให้ตัวเองรู้สึกคู่ควรซะวิธีที่ดีที่สุดคือการลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเองค่ะในทุกๆด้านนะพอคุณพัฒนาตัวเองอ่ะความเชื่อว่าคู่ควรมันจะปรากฏขึ้นมานะคะ ต่อมาคือข้อที่3เนอะคือคุณรู้สึกรักร่างกายและรักหน้าตานี้ของคุณหรือเปล่าหลายคนส่องกระจกแล้วรู้สึกเกลียดหน้าตัวเองไม่ชอบหุ่นตัวเองเห็นแต่จุดเสียของตัวเองทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งสำคัญเลยคือร่างกายคุณแข็งแรงคุณมีลมหายใจอยู่คุณยังมีรอยยิ้มที่สดใสอยู่สิ่งเหล่านี้เราควรที่จะโฟกัสเขานะคะอย่าโฟกัสแต่จุดดำบนผ้าขาวนะเพราะว่าคุณจะมองเห็นแต่สิ่งเหล่านั้นซึ่งมันทำให้คุณจะไม่มีความสุขในชีวิตและมันไม่สามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองได้เลยนะคะ ข้อที่4ก็คือคุณพยายามหาคนมาอุดรูรั่วอุดมาเติมเต็มชีวิตอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่าหลายคนพยายามจะแบบให้คนนั้นมาเยินยอให้คนนี้มาทำให้คุณรู้สึกดี หรือจะต้องอยู่กับคนนี้ฉันจะหายเหงาฉันจะต้องรู้สึกเติมเต็มจริงๆไม่ใช่นะคนเรามันต้องรู้สึกเติมเต็ม และ fix ตัวเองด้วยตัวของเราเองไม่งั้นเราจะชอบเหมือนคาดหวังเป็นแมวไปเงี้ยวเงี้ยวใส่ชาวบ้านเขาตลอดเวลาซึ่งมันไม่ work นะคะ อันสุดท้ายก็คือว่าคุณรู้สึกไม่ได้อยากพัฒนาอะไรแล้วก็ดีอยู่แล้วเลิศอยู่แล้วโอเคอยู่แล้วคือพูดง่ายๆน้ำเต็มแก้วอ่ะอันนี้มันเป็นครูบอกเลยว่ามันจะเป็นจุดบอดของเราเพราะว่าจริงๆมนุษย์ไม่มีใครหรอกที่แบบประเสริฐเลอเลิศหรือว่า perfect ไปทุกด้านเราอะค่ะสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ในทุกๆวันเก่งขึ้นดีขึ้นในทุกๆด้านคุณดูดีอย่างชีวิตเราอะยังมีตั้ง8มิติอะที่เรายังจะต้องพัฒนาใช่ป่ะเพราะฉะนั้นมันมีเรื่องให้เราเติมเต็มได้ในทุกๆวันนะคะครูก็เป็นกำลังใจให้นะคะว่า ใครที่คิดว่าตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วลองเปิดใจพัฒนาตัวเองนะคะใครที่ไม่เคยพัฒนาตัวเองเลยลองดูนะคะคุณจะรู้สึกเลยว่าชีวิตแบบมันจะ fresh มากแล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าสิ่งดีๆในโลกนี้คุณคู่ควรแล้วคุณจะรู้สึกมั่นใจเติมเต็มจากข้างในจริงๆค่ะ